หมูกระทะริมน้ำที่พาหมาไปได้เพชรบูรณ์ สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้จะพาเด็กๆมาเปิดทริปเพชรบูรณ์กันครับ เรากำลังมุ่งหน้าไปจุ๋มจิ๋มแคมป์เพื่อภารกิจหมูกระทะริมน้ำขับรถจากตัวเมืองมาแค่ ยี่สิบเจ็ด กิโลเมตรกว่าๆ ใช้เวลาแป๊บเดียว แต่สิ่งสำคัญกว่าคือความพร้อมของเด็กๆ ถึงแล้วครับ บรรยากาศดีมากๆ วิวภูเขากับแม่น้ำคือที่สุดของความสดชื่น
ที่นี่เขาต้อนรับน้องๆสัตว์เลี้ยงด้วยเด้อ
ผมเลยมั่นใจว่าทริปนี้เด็กๆ ได้สัมผัสธรรมชาติเต็มที่แน่นอนครับ ฮอดแล้วเด้อ คือบรรยากาศดีแฮง เหมาะกับการกินหมูกระทะหลาย ขออนุญาตพากย์ไทยผสมอีสานแหน่จักหน่อย พากย์ไทยไม่ทองขออภัยด้วยเด้อ นี่คือการประชุมลับของแก๊ง chihuahua ครับ แย่งกันมองวิว แย่งกันเป็นเบอร์หนึ่ง ในรถก็คือติดพัดลมให้เรียบร้อยไม่ร้อนแน่นอน ภายในร้านก็ร่มรื่นมากครับสำหรับโซนหมูกระทะที่นี่นะครับเขาจะเปิดประมาณสี่โมงเย็นครับ ตรงนี้ก็จะเป็นบรรยากาศอ่างเก็บน้ำห้วยนาครับแต่ละตัวก็คือตื่นเต้นมาก นานๆจะได้ออกมาเที่ยวทีชะโงกมองไม่หยุดเลย ที่นี่เขา petfriendly แต่ก็อย่าลืมทำตามกฎนะครับ พอมาถึงก็จัดแจงหาที่นั่งให้เด็กๆเรียบร้อย เลือกมุมที่วิวสวยที่สุดให้เลยเด้อ นอกจากการกินหมูกระทะแล้ว เขามีที่พักให้สำหรับสายแคมปิ้งด้วยนะครับ ใครกินหมูกระทะแล้วง่วง หนังท้องตึงหนังตาหย่อนก็จัดไปครับ สายธรรมชาติแคมปิ้งไม่ควรพลาดที่นี่ครับ วิวภูเขากับแม่น้ำคือดีมาก
คือจะให้มานั่งดมอยู่นี้บ่ ขอกินจักหน่อยได้บ่น้อ
พอมืดแล้วทางร้านเปิดไฟประดับสวยมาก มุมนี้ถ่ายรูปคือปังสุดๆครับ ใครที่พาครอบครัวมาเที่ยว
ได้รูปสวยๆกลับไปแน่นอนครับ
และแล้วก็ถึงช่วงที่ทุกคนรอคอย หมูกระทะริมน้ำชุดนี้บ่ธรรมดาเด้อ ทั้งหมูสามชั้น หมูมักบอกเลยว่าจ๊วด สิ่งที่ขาดบ่ได้เลยก็คือน้ำจิ้ม
เอาเป็นว่าแซ่บหลาย
วิวนี้กับหมูกระทะคือถูกต้องฟินมาก พอหมูเริ่มส่งกลิ่น นาทีนี้หมาก็ทนไม่ไหว ขอแอบดูสักหน่อย แต่มันไม่ใช่ของกินหมาเด้อทำเปียกให้กิน
กลับบ้านไว้
เสียงหมูจี่กับเตาร้อนๆกับบรรยากาศแบบนี้คือฟินแท้ หมูกระทะที่นี่เขาขายเป็นชุดนะครับ ราคาย่อมเยา และที่สำคัญน้ำจิ้มเด็ดมาก อ่ะ ดูบรรยากาศดิ คือชอบมาก ดูคลิปเต็มได้ที่หน้าช่องเลยนะครับ แก๊งนี้เขาเริ่มเข้าสู่โหมดพักผ่อนแล้วครับ นอนกันเงียบกิ๊บเลย คงจะเพลียที่ต้องทน